ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดปล่อยให้ระบบรัฐสภามันเดินไปของมันนะครับ เท่าที่ผมทราบ เท่าที่พยายามไปเปิดเปิดค้นดูเนี่ยพรรคหนึ่งกับพรรคสองไม่ค่อยจับกันหรอก และโดยเฉพาะพรรคหนึ่งกับพรรคสองที่มันห่างกันไม่มากเนี่ยมันไม่ค่อยจับกันหรอก แต่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองไทยเพราะอะไรครับ ก็คสช.ไม่มีอะไรจะทำ ไปให้สปช.ไปให้สปท.ส่งเรื่องมาให้สนช.แล้วสนช.ก็ตั้งเป็นคำถามเพิ่มเติม แล้วก็มาถามพี่น้องประชาชน ปัญหามันอยู่ตอนต้นนะครับ อย่าไปโทษพี่น้องประชาชน ต่อให้ท่านไม่ได้มีโอกาสในการที่จะคัดค้าน ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะสนับสนุน ไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยเธอ เธอต้องไม่เห็นด้วยดิ เฮ้ยเธอ เธอต้องเห็นด้วยดิ ต่อให้ไม่มีโอกาสนั้นเนี่ย ประชาชนออกมาแล้วประชาชนบอกว่าฉันจะเอาแบบนี้ มันก็ต้องฟังประชาชนนะ มันกลายเป็นปัญหาอย่างนี้แหละครับ เพราะสวเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีประโยชน์อะไร อาจจะมีประโยชน์ในการข่มขู่ อาจจะมีประโยชน์ในการคาไว้เนี่ย เหมือนเอาขาไปขัดขัดขัดทุกวันเนี่ย ขัดขัดขัดมึงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหก ขัดขัดขัดมึงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหก แต่มันยิ่งทำให้บ้านเมืองมีปัญหา เพราะณวันนี้ถ้าเกิดไม่มีไอ้ขัดขัดขัดมึงต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ พรรคเพื่อไทยไม่จับกับพรรคก้าวไกลเด็ดขาด แต่มันไม่เกิดแล้วไงครับ เพราะว่า multiverse ใน multiverse ท่านก็รู้จัก multiverse ว่าใน multiverse เนี่ยนะครับ ไอ้จักรวาลคู่ขนานที่ผมกำลังพูดถึงมันไม่ใช่จักรวาลคู่ขนานที่เราอยู่ณขณะนี้ มันอาจจะมีจักรวาลคู่ขนานแบบนั้นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ในสากลจักรวาลนี้ แต่ไม่ใช่จักรวาลคู่ขนานประเทศไทยนี้ เพราะจักรวาลคู่ขนานประเทศไทยนี้ดันไปเอาสวมาลงมติ มันก็เลยเกิดปัญหาอย่างเงี้ยว่าท่านจะทำยังไงแล้วให้มันได้สามร้อยเจ็ดสิบหก พอได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสร็จพอท่านกลับไปสภาล่างถ้าเกิดท่านได้ไม่เกินกึ่งของสภาล่างก็อยู่กันไม่ได้ มันก็เกิดปัญหาอยู่ดี นี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านสร้างเอาไว้ อดีตคสชเนี่ยท่านสร้างเอาไว้ ท่านอาจจะคิดว่ามันทำให้ช่วยเสียงข้างน้อยได้เป็นนายกรัฐมนตรี และไงอ่ะ ถ้าเสียงข้างน้อยได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าท่านจะเขียนนะ มีใครหลายคนเคยบอกตั้งแต่ตอนนู้นนะฮะที่ท่านจะตั้งคำถามเพิ่มเติมนะครับ ถ้าท่านจะตั้งแบบนี้นะ ตั้งไปให้มันไกลไปกว่านั้นเลย ให้มาลงมติในเรื่องของเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด้วยเลย ถ้าท่านจะเอาแล้วนะ เอาขนาดนั้นไปเลย มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาต่อไปไงครับ หรือว่าท่านก็จะให้สวมาโหวตกฎหมายโหวตอะไรไปด้วยใส่ไปเลย ให้เต็มแม็ก เพราะถ้าไม่เต็มแม็กไม่มีประโยชน์ ยิ่งสร้างปัญหาเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นภายหลังการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ปัญหาทั้งหมดที่เราเห็นมันไม่ใช่เรื่องประหลาดเหมือนที่ผมบอกนะครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าหนึ่งกฎหมายบ้านเรามันเปลี่ยนบ่อย สองมันมีธรรมเนียมอะไรของระบบรัฐสภาที่มันมีของมันอยู่แล้ว สามก็คือว่าอดีตคสช.ทำให้มันวุ่นวาย มันก็เลยเกิดปัญหาในวันนี้ นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ